ยเฉลี่ยแล้วเราใช้สายตาไปกับหน้าจอแล้ว เจ็ด ชั่วโมงต่อวันเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทำยังไงล่ะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะยุคดิจิทัลไม่ให้มองจอมันก็ไม่ได้นะพี่
ก็จริงครับ แต่จ๋ารู้ไหมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนลืมเปลี่ยน
อะไรเหรอคะพี่
เลนส์แว่นตาของเรานี่แหละน้องจ๋า เดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไป เช่น น้องจ๋าตื่นนอนขึ้นมาทำอะไรเป็นอันดับแรก
จ๋าตื่นมาก็จับมือถือก่อนเลย เช็ค Facebook ส่อง ไอ จี
นั่นแหละน้องจ๋า เวลาเราเล่นมือถือ คือเราถือในระดับใกล้สายตาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
น้องจ๋ารู้ไหม เลนส์แว่นตาส่วนใหญ่จะมีจุดที่มองเห็นได้คมชัดที่สุดเพียงแค่ตำแหน่งเดียว แต่เมื่อเวลาเรามองไปในบริเวณที่นอกเหนือจากตำแหน่งที่คมชัด หรือบริเวณล่างของเลนส์จะทำให้เกิดแสงบิดเบือน สมองรวมภาพยาก ทำให้ต้องเพ่งจนตาล้า
แล้วเลนส์แว่นตายุคใหม่มันเป็นยังไงคะ
เลนส์แว่นตายุคใหม่ที่ชื่อ Eyezen Start มีการเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนด้านล่างของตัวเลนส์การมองระยะใกล้ ด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Eyezen Dual Optim เพื่อลดแสงบิดเบือน สมองจะรวมภาพได้ง่ายขึ้น จึงสามารถลดอาการปวดหัวและเมื่อยล้าไม่สบายตาได้ เพราะเวลาที่เรามองใกล้ ดวงตาจะกวาดตามายังบริเวณด้านล่างของตัวเลนส์ ซึ่งดวงตาไม่ได้มองผ่านจุดศูนย์กลางของวงเลนส์แสงมีการหักเหไม่พอดีกับจอประสาทตา ส่งผลให้เกิดแสงบิดเบือน สมองจึงทำงานหนักมากขึ้นในการพยายามรวบรวมภาพ จึงมีอาการปวดหัวเมื่อยล้าดวงตานั่นเอง
โห เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมไม่มีใครบอกให้รู้เลย
และ Eyezen Start ยังเข้าใจชีวิตยุค New Normal เพราะยังมีฟีเจอร์เพิ่ม สามารถตัดแสงสีน้ำเงินอมม่วง ชนิดอันตรายจากจอต่างๆ ไม่ให้มาถึงดวงตาของเราอีกด้วย และ coating ด้วย Crizal Sapphire ให้เลนส์เคลียร์ใส มองชัด ไม่มีเงาสะท้อนหลอกหลอนดวงตา
ดีเวอร์ เรื่องเนี้ยต้องรีบแชร์เลย คนไลค์เพียบแน่นอน แท็บเล็ตอยู่ไหนนะ